มีนักการเมืองไว้ทำไม ภาคสอง จากภาคที่แล้วเราสรุปประวัติศาสตร์ ความเป็นมาถึง ความชั่วร้ายและการรับลูกกันของนักการเมืองรุ่นเก่า รุ่นพ่อ รุ่นน้า ของพรรคการเมืองที่คนไทยนิยมชมชอบในอดีต คือพรรคประชาธิปัตย์และพรรคไทยรักไทย มาถึงพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกันทางการเมือง แต่เรื่องปัญหาชายแดนนั้นจะเห็นว่ามีแนวทางที่ทำให้ประเทศไทยเราเสียเปรียบเขมรเหมือนกัน มายุคปัจจุบันที่เพิ่งผ่านไป นายกแพทองธาร ถูกศาลรัฐธรรมนูญ สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยคำตัดสิน กระทำการฝ่าฝืน หรือการไม่ปฏิบัติตามจาริยธรรมอย่างร้ายแรง จากกรณีคลิปเสียงที่คุยกับฮุนเซนทางโทรศัพท์ ในรายละเอียดเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ฮุนเซน และการแยกแม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้าม และถูกฮุนเซนแอบบันทึกเสียงการเจรจาไว้ ภายหลังถูกแฉกลับแบล็กเมลจากฮุนเซน เป็นเหตุของการตกเก้าอี้ บทเรียนจากนายกอุ๊งอิ๊งนั้น คือเราไม่ควรมีผู้นำหรือรัฐบาลที่มีผลประโยชน์ส่วนตัวที่พัวพันกับผู้นำต่างชาติ เมื่อเกิดข้อพิพาทระหว่างประเทศแล้ว จะแยกแยะเรื่องส่วนตัวและเรื่องส่วนรวมยาก อันหนึ่ง จากพฤติกรรมโดยรวมแล้ว นายกอุ๊งอิ๊งถูกครอบงำด้วยนายทักษิณผู้พ่อ และก่อนหน้านี้ผู้พ่อคงได้ตกลงผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เป็นความลับกับฮุนเซน เพราะฮุนเซนมีการขู่จะแฉเพิ่มเติมหากรัฐบาลไม่เดินตามแผนที่ตกลงกัน จะเห็นได้ว่าความโปร่งใสของรัฐบาลที่นำด้วยตระกูลนี้ไม่มีเลย มีอะไรปิดบังหมกเม็ด แอบแฝงด้วยผลประโยชน์ในทุกเรื่อง เป็นความเสียเปรียบเสียหายของประเทศเป็นอย่างมาก จากการบริหารงานในสภาวะสงครามกับเขมรนี้ จะเห็นได้จากผลงานที่ทำให้ประเทศเสียหายทำให้เราเสียเปรียบในทุกเรื่องที่สั่งการ เช่น การเจรจาหยุดยิงในสภาวะเราได้เปรียบเป็นการช่วยเขมร การยืดเวลาหยุดยิงจาก หก โมงเป็นเที่ยงคืนตามความต้องการของเขมร การแถลงข่าวช่วยฮุนเซน กรณีสั่งยิงพื้นที่พลเรือนและโรงพยาบาล การเร่งเปิดด่านเพื่อเป็นการส่งเสบียงให้ทหารเขมร พฤติกรรมเยี่ยงไส้ศึกอย่างนี้ล่ะครับ เป็นผลงานนักการเมืองและนายกตระกูลชินวัตรผู้ลูกที่ถูกศาลตัดสินให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นรัฐสภาต้องเปิดสภาเพื่อคัดเลือกตัวนายกและรัฐบาลใหม่ในสภาวะสงคราม ถึงแม้ตอนนี้จะได้นายกคนใหม่ได้รับการแต่งตั้งแล้วเสร็จ คือนายอนุทินชาญวีรกุลแล้วก็ตาม ยังไม่ทันแต่งตั้งคอรมอเสร็จเลย ก็มีปัญหาในตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมนั้น ได้ใช้รัฐมนตรีช่วยคนเก่าที่ปฏิบัติงานชั่วคราว ซึ่งตกปากรับคำกันไว้ ด้วยวลีไม่อยากเปลี่ยนม้ากลางศึก เลยใช้บิ๊กเล็กต่อด้วยความต้องการของอนุทินเอง ประกอบกับบิ๊กเล็กเองก็รับใช้นายเก่าด้วยการเปิดด่านช่วยเขมรตามความประสงค์เดิมอยู่แล้ว ตอนไปประชุม จี บี ซี บิ๊กเล็กเลยสอดไส้หัวข้อการเปิดด่านเพิ่มเข้าไปจากหัวข้อที่ทหารชายแดนส่งให้ ผลทำให้ทหารชายแดนต่อต้านการเปิดด่าน และคนไทยออกมาด่าโจมตีบิ๊กเล็ก เพราะเหตุยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดด่านในตอนนี้ เรื่องนี้ทำให้อนุทินนายกคนใหม่เสียรางวัดไปด้วย ถึงกระนั้นเอง ตอนนี้เวลาผ่านไปหลายวันมากแล้ว การจัดตั้งคณะรัฐมนตรียังไม่ลงตัวแล้วเสร็จเลย ขณะที่ประเทศชาติต้องเดินต่อปัญหารออยู่ สาเหตุนั้นมาจากความเห็นแก่ตัวของนักการเมืองอีกแล้วครับ การจัดสรรที่นั่งลงตัวยาก เพราะต่างฝ่ายเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนำหน้า บางคนขาดคุณสมบัติที่จะนั่งจะดำรงตำแหน่ง แต่ยังยื้อแย่งชิงกันตำแหน่งกัน เพราะในความประสงค์ของพวกนักการเมืองพวกนี้ เก้าอี้คืออำนาจคือผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าประเทศจะอยู่ในสถานการณ์อย่างไร มีวิกฤตเกิดขึ้นขนาดไหน นักการเมืองไทยไม่เคยคิดเป็นห่วง ไม่เคยร่วมคิด ร่วมการแก้ปัญหาส่วนรวม หรือยอมเสียสละผลประโยชน์ส่วนตัว เพื่อแก้ปัญหาประเทศชาติส่วนรวมเลย และเมื่อหันไปมองนักการเมืองฝ่ายค้านพรรคส้ม บ้านเมืองกำลังมีปัญหาชายแดน แต่พรรคสีส้มนี้จะแก้รัฐธรรมนูญ เดินเกมให้ยุบสภาโดยเร็ว และเลือกตั้งใหม่ให้เร็วที่สุด เพื่อหวังจะกลับมาใหม่ได้เป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว และพรรคนี้ส่งคนไปเคลื่อนไหวชายแดน เร่งรัดให้เปิดด่าน เพื่อผลประโยชน์การส่งอะไหล่รถยนต์ของบริษัทนายทุนพรรคเข้าเขมร เพื่อผลประโยชน์ใคร แต่กลับอ้างปากท้องประชาชน ด้วยวลีปากท้องสำคัญกว่าเรื่องเขตแดนที่มีเจตนาแฝง เป็นความคิดของพรรคคนรุ่นใหม่ที่เห็นแก่ผลประโยชน์นายทุนพรรคมากกว่าผลประโยชน์ชาติ จะเห็นเป็นพรรคที่พึ่งพาไม่ได้เลยอีกพรรคหนึ่ง อันหนึ่ง สภาผู้แทนควรเป็นที่ควรเป็นสภาที่คอยแก้ปัญหาประเทศชาติใช่ไหมครับ ตอนนี้ประเทศเรากำลังมีปัญหาเรื่องชายแดนไทยเขมร สาเหตุมาจาก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ แทนที่สสจะรวมตัวกันเป็นสภาที่แก้ปัญหาให้ชาติบ้านเมือง ด้วยการเปิดประชุมสภารวมการโหดเพื่อยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม เอ็ม โอ ยู สี่สี่ คิดกันได้ไหม เห็นแก่ส่วนรวมกันบ้างได้ไหมครับ นักการเมืองไทย รัฐธรรมนูญไม่มีความผิดอะไรยังไม่ต้องเร่งแก้ บ้านเมืองมีปัญหาที่ต้องเร่งแก้เรื่องชายแดน มโนสำนึกเพื่อบ้านเมืองมีกันบ้างไหม อย่างนี้ผู้คุณต้องไม่มาถามว่าทหารมีไว้ทำไม เพราะตอนนี้เราคนไทยทั้งประเทศร่วมกันตั้งคำถามว่านักการเมืองมีไว้ทำไม หากคิดกันไม่ได้ เราชาวไทย เราประชาชนไทยจะลุกขึ้นสู้ ลุกขึ้นมาร่วมกัน จัดการนักการเมืองไทย ตามแบบเนปาลหรืออินโดโมเดล จะเอาอย่างนั้นหรือท่านท่านนักการเมืองไทย สยำกุก สิบหก กย หกแปด ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และสามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง Facebook TikTok และ YouTube สยำกุกครับ